สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีกันย์เดือนมีนาคม อี พี หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Six of Wands นะครับหรือว่าไพ่หกไม้เท้าเข้ามาจะเหมือนกับผู้ชายคนนึงเขาเริ่มขี่ม้าสีขาวแล้วเหมือนกับถือดอกไม้ถือสิ่งดีเนี่ยมาแก้ปัญหาความรักของคุณแล้วนะผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนมีนาคม อี พี หลังเนี่ยหมายความว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาการเปิดรับพลังงานดีๆการเปิดรับความก้าวหน้าการที่เหมือนกับมองไปข้างหน้าแล้วเหมือนกับเจอทางไปต่อแล้วอะเช่นไพ่หกไม้เท้าความอะไรแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมเนี่ยเหมือนเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆเข้ามาแล้วหรือการเหมือนกับเปิดความรักดีๆเข้ามาในชีวิตเริ่ม move on นะครับเริ่มตัดสินใจได้แล้วว่าไม่อยากจะอยู่กับปัญหาแล้วนะครับออกมาจากการต่อสู้ออกมาจากการทะเลาะกันออกมาจากการที่ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีการที่แทรกกลางระหว่างคนอื่นที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนก็เลยเหมือนกับตัดสินใจที่จะเดินออกมาเพราะคิดว่าทำสิ่งที่ดีแล้วเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำดีนั่นเอง เช่นไพ่หกไม้เท้าขอทำนายแบบนี้ว่าสิ่งดีๆเนี่ย มันก็ย้อนกลับคืนมาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักเช่นกันใครที่มีปัญหาความรักนะครับขอตอบแบบนี้กันว่าเริ่มผ่านปัญหาความรักไปแล้วเหมือนกับเริ่มเจอพลังงานดีๆเข้ามาเริ่มเจอสิ่งดีๆ หวนคืนกลับมาแล้วพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Emperor ครับทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยเหมือนกับ Emperor เลยเคยเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก่อนใครคนจะคบกับคนที่เคยใจดีเคยอบอุ่นเคยใจดีเคยเข้าใจกับเราเคยคิดสร้างครอบครัวหรือมีลูกกับเราด้วยซ้ำนะฉัน Emperor ขอทำนายแบบนี้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เคยดีกับคุณมากๆแรกๆแต่เวลามีปัญหากันเนี่ยอาจจะเหมือนกับผลักไสไล่ส่งคุณออกมาหรือมองว่าคุณเป็นปัญหาหรืออาจจะคิดว่าคุณต้องทนเจ็บต้องง้อเขาใครหลายคนคิดจะส่งข้อความไปง้อคนที่เรารักด้วยซ้ำหรือคิดจะติดต่อคิดจะตามหาคนที่เรารักตามคนรักกลับคืนมาหรือคิดจะกลับไปหาคนที่เรารักด้วยซ้ำอะแต่กลับไปตอนนี้เหมือนกับเขาเองยังไม่ต้องการคุณเพราะว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางหรืออาจจะเหมือนกับยังเพิ่งเกิดปัญหากันหรือเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปแต่เกิดสำหรับใครหลายๆคนที่เลิกลากันไปนานแล้วเนี่ยหรือมันเกินระยะเวลาที่เขาเรียกว่าอะไรเราง้อจนหมดแรงแล้วอะเลยตัดสินใจว่าจะพอหรือออกมาเนี่ยไพ่เป็นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยคนที่เขาทำร้ายคุณหรือว่าไม่แคร์คุณในตอนนั้นนะก็กลับมาเป็น Emperor เห็นไหมครับกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาดูคุณกลับมาเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนคนที่ยังมาห่วงก้างหรือเหมือนกับคนที่ยังหึงหวงยังแคร์คุณอยู่ยังต้องการคุณอยู่อย่างเงี้ยเช่นไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ย ที่มีปัญหากันไปเนี่ยคุณอาจจะหลุดพ้นไปเจอสิ่งที่ดีแล้วมีความสุขแล้วแต่คนรักของคุณกลับมาต้องการคุณกลับมาคิดถึงคุณกลับมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยากได้คุณน่ะต้องการให้คุณกลับไปหาเขาต้องการให้คุณแคร์เขาเขาอยากให้คุณกลับไป ในวันที่คุณเนี่ย เดินออกมาเริ่มต้นความรักใหม่มีสิ่งดีเข้ามาแล้วในวันที่คุณตัดสินใจว่าจะพอแล้วฉันทั้งหมดของไพ่สองใบนี้ทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์ตั้งแต่เดือนนี้นะครับจนถึงกันยายนในปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยไพ่หกไม้เท้าเริ่มเจอความรักเดินหน้าอาจจะพบกับธาตุไฟธาตุน้ำนะครับหรือว่าธาตุดินก็ได้นะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความหมายมีคุณค่ามีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตแต่คนรักที่เลิกราไปเนี่ยกลับอยากให้คุณกลับไปในวันที่คุณกำลังจะไปและกำลังจะเดินออกมาแล้วหรือคุณเดินออกมาแล้วนะเขาอยากให้คุณกลับไปเพราะ Emperor ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เคยดูแลคุณเคยใส่ใจคุณเคยรักคุณมาก่อนแล้วเหมือนกับสิ่งเนี้ยเขาคิดว่าคุณจะต้องยอมเขาหรือทนกับเขาได้หรือยังไงก็ไม่ยอมที่จะไปจากเขาหรอก ฉันไพ่ไปต่อมาทำไมแบบนี้ครับว่า Knight of Cups เข้ามาหรืออัศวินถือไม้เท้าเอ้ยขอโทษครับอัศวินถือถ้วยครับเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งถือถ้วยแล้วก็ขี่ม้าขาวมาในมืออะทำนายว่าความรักในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ย ชาวราศีกันย์มีได้รับความสุขได้รับคนเข้ามาสนใจเอาความรู้สึกดีมาให้กับเราเอาความรักมาเหมือนกับความรักกำลังจะเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือคุณอาจจะมีความสุขแบบสบายใจขึ้นและดวงชะตาค่อนข้างจะเหมือนกับไปโฟกัสเรื่องการงานหรือใช้ชีวิตต่อไปแล้วโดยที่ไม่สนใจแล้วว่าเขาจะรู้สึกดีหรือรักเราหรือต้องการเราแค่ไหนอ่ะแต่พอคุณเป็นแบบนี้คนที่เลิกรากันไปนะครับขอทำนายแบบนี้นะว่าคนรักคุณเนี่ยเขาเองก็ยังอยากก็ได้คุณต้องการคุณยังเห็นคุณค่าคุณอยู่แต่เหมือนกับเขาอาจจะทำอะไรด้วยนิสัยแบบเห็นแก่ตัวทำอะไรโดยที่ไม่แคร์เราอาจจะคิดถึงตัวเองมากเกินไปแต่ตอนเวลาเขารักคุณเนี่ยเขารักคุณมากเลยนะแต่เวลาทำร้ายกันเนี่ยเหมือนกับทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันไม่เคยแคร์ไม่เคยรู้จักกันเลยคิดว่าเราต้องยอมเขาแคร์เขาอยู่แบบเนี้ย ฉะนั้นหมดของไพ่สามใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยเขาอยากให้คุณกลับไปในวันที่เขาทำร้ายคุณในวันที่คุณเดินออกมาแต่เวลาเขาทำร้ายคุณหรือทำร้ายคุณให้คุณเจ็บให้คุณเสียใจหรือทิ้งคุณไปเนี่ยหรือมีคนอื่นเนี่ยเขากลับไม่คิดบ้างเขากลับไม่รู้บ้างว่าเรารักเขาแคร์เขามากแค่ไหน ทำไมถึงพูดว่ารักเขาและแคร์เขามากแค่ไหน ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ The Empress เข้ามาเหมือนกับแม่รักลูกเลยความรักคุณเหมือนกับแม่รักลูกพ่อรักลูกอะไรเงี้ยเป็นเหมือนกับความรักที่เหมือนกับเรารักเขามากกว่ารักตัวเองอะยอมเสียใจยอมเสียน้ำตาเห็นไหมครับทุ่มเททั้งหัวใจมอบแต่สิ่งดีให้กับเขาอะฉันไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคงเหมือนกับอยากจะบอกเขาว่าถามว่ารักแค่ไหนอะนับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้นับน้ำตาแห่งความเสียใจที่มันไหลออกมาเป็นทะเลเป็นแม่น้ำเนี่ยก็รู้แล้วนั่นคือน้ำตาแห่งความเจ็บปวดอะฉัน The Empress ขอตอบแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ย คุณเหมือนคนที่เขารู้ครับว่าคุณเป็นคนที่คอยดูแลห่วงใยเขารักเขามากกว่ารักตัวเองอีกแล้วเขาคิดว่าคุณเนี่ยต้องยอมเขาหรือห่วงใยเขาตลอดไปแล้วเขาคิดว่าคุณอาจจะเป็นครอบครัวของเขาด้วยซ้ำมีลูกกับเขาแล้วเขาเลยทำแบบนี้กับคุณได้หรือเขาคิดว่าคุณเนี่ยดีเกินไป ฉันทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ขอตอบว่าคุณสองคนเหมือนกับคนที่เคยรักกันเคยห่วงใยกันคุณเคยดูแลกันมาก่อนเคยมีความรักความเข้าใจกันมาก่อนเคยร่วมเดินทางกันมาก่อนเคยถึงขั้นแบบสร้างครอบครัววางแผนสร้างครอบครัวซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือถึงขั้นแบบมีลูกด้วยกันเลยนะทั้งสองคนเหมือนกับคนที่รักกันนั่นแหละแต่ไม่ยอมกันแต่อาจจะเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแทรกกลางเช่นการนอกใจการมีคนอื่นแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่า The Empress ครับยังไงคุณก็คือคนตัวจริงของเขาไงคุณก็คือคนที่รักเขามากที่สุดหรือคนที่คอยห่วงใยดูแลเขาเสมอมาเลยก็เลยทำให้เขาเนี่ยมั่นใจว่า จะทำร้ายคุณยังไงก็ได้จะมาก็มาจะไปก็ไป ก็เลยทำไมแบบนี้สุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยเขาอยากให้คุณกลับไปในวันที่จะเสียคุณไปในวันที่คุณเริ่มจะห่างไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหนึ่งปีหรือเกินสองปีหรือว่าตัดสินใจว่าจะหลุดพ้นจากเวรกรรมครั้งนี้แล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Hermit ครับ การที่เหมือนกับคนรักของคุณเนี่ย นะครับไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็จะมีการกลับมาแอบมองแอบส่องคุณอยู่ดีก็เลยทำนายว่าไม่ว่าจะเลิกรากันไปนานแค่ไหนก็ตามคนรักที่ทำร้ายคุณหรือไม่แคร์คุณเนี่ยก็กลับมาอยู่ตรงเนี้ยกลับมามองคุณกลับมาแอบคิดถึงคุณเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะเขากำลังแอบมองแอบส่องนึกถึงเรื่องคุณอยู่นะกำลังคิดถึงสิ่งที่คุณทำเอาไว้ด้วยเขาเองก็รู้สึกเหมือนกับ The Hermit อะกลับมารู้สึกเหน็บหนาวทีหลังกลับมารู้สึกหัวใจเจ็บปวดมีค่ารู้สึกว่าหัวใจของคุณมีค่าเนี่ยในวันที่คุณอาจจะออกมาไกลและสายเกินไปแล้ว ก็เลยทำให้ความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้คุณสองคนเหมือนกับคนที่ Two of Cups ครับใครเลิกรากันไปไม่เกินหนึ่งปีไม่เกินหกเดือนเนี่ยจะมีการที่เหมือนกับถ้าคุณส่งคลิปไปหาเขาเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจว่าคุณสองคนเหมือนกับไพ่ Two of Cups อะเราเคยอยู่ด้วยกันเคยบอกรักกันเคยคิดถึงกันเคยนอนกอดกันเคยแบบจับมือกันน่ะเคยนั่งกินข้าวด้วยกันเคยมอบสิ่งดีให้แก่กันด้วยซ้ำฉัน Two of Cups ขอตอบแบบนี้นะกันว่าชาวราศีกันย์ถ้าเกิดเลิกรากับคนรักไปไม่เกินหกเดือนหรือหนึ่งปีจะมีการกลับมาคืนดีกันจะมีการกลับมาพบเจอกันจะมีการกลับมาติดต่อพูดคุยแต่อยู่ที่ว่าชาวราศีกันย์เนี่ยจะกลับไปหรือเปล่าเพราะ The Hermit อาจจะสายเกินไปอาจจะห่างมาไกลแล้วอาจจะออกมาไกลแล้วอ่ะเกินกว่าที่จะหวนคืนกลับไปเจ็บปวดเสียใจอีก ฉันไพ่ Two of Cups ขอตอบแบบนี้ว่าเหมือนกับคุณมอบรักแท้กับเขาไปอ่ะคุณสองคนมีรักแท้แก่กันแต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแทรกกลางเช่นปัญหาความรู้สึกโกหกทั้งที่คุณรักเขาและไว้ใจเขาเชื่อใจเขาเนี่ยดูแลเขาแต่เขากลับทำร้ายเราอ่ะแต่เขามากลับมาคิดได้ ในวันที่มันสายเกินไปหรือกลับมาต้องการคุณเนี่ยในวันที่คุณเดินออกมาแล้วในวันที่คุณออกมาไกลแล้วนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Page of Wands นะครับหรือว่าเด็กถือไม้เท้าเข้ามาทำนายความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้เลยว่าเดือนมีนาคมถ้าเกิดใครตัดสินใจว่าจะเลิกราหรือโสดหรือหลุดพ้นจากเวรกรรมเนี่ยทำนายว่าเรื่องของคุณค่อนข้างจะเหมือนกับการหอกมาจากบางสิ่งบางอย่างแต่เขายังมีการห่วงคุณห่วงก้างนะครับหึงหวงเราต้องการให้เรากลับไปในวันที่คุณพบเจอความรักดีๆเข้ามาแล้วก็เลยทำนายว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้มีไพ่ขึ้นมาห้าใบเลยนะหมายความว่าสิ่งดีกำลังจะเข้ามาคนรักธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินธาตุลมนะครับกำลังจะเข้ามอบความรักดีๆให้กับคุณน่ะอาจจะพบเจอความรักจากการเดินทางโซเชียลแต่เด็กถือไม้เท้าหมายความว่าความรักคุณตอนนี้เริ่มกลับมาเป็นตัวเองแล้วเริ่มกลับมารักตัวเองเริ่มกลับมาเห็นสิ่งดีๆว่าตัวเองเนี่ยแค่อยากจะเป็นตัวเองรักใครแบบที่เขารักเราแบบที่เราเป็นน่ะแหละเช่นผมทำแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์เนี่ยช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์ใครเข้ามาเห็นก็เริ่มสนใจนะครับเริ่มมองว่าเราเนี่ยอยากจะถึงขั้นแบบมองเราเป็นตัวจริงมองเรามีคุณค่าถึงขั้นอยากจะมีครอบครัวสร้างครอบครัวกับเราหรือสร้างชีวิตคู่ชีวิตกับคุณเลยนะผมเลยทำนายว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้หรือว่าคุณอาจจะหลุดพ้นจากเวรกรรมไปเจอความรักที่ดีแล้วในตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับมีสิ่งดีเข้ามาแล้วด้วยซ้ำในตอนนี้หรือเจอคู่ของคุณแล้วด้วยซ้ำอ่ะไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดกับคนที่เขาทำร้ายเราทิ้งเราไปอ่ะแต่คนที่ทิ้งคุณไปหรือทำร้ายคุณเนี่ยเขาอยากให้คุณกลับไปวันที่คุณเนี่ยเจอความรักดีๆวันที่คุณเดินออกมา ก็เลยทำให้ชาวราศีกันย์ในช่วงมีนาคมจนถึงกันยายนหรือว่าปีนี้ไม่เกินนะครับ จะพบเจอการสละโสดทนโสดนะ แต่ถ้าเกิดใครแล้วคบคนรักดีอยู่แล้วมีโอกาสออกเดท พบเจอเนื้อตา มีครอบครัวมีลูก หรือใครพบเจอคนรักเนี่ยก็ถึงขั้นแบบเนื้อคู่นะครับ ตัวจริงมีโอกาสสร้างครอบครัวมีลูกกันเลยนะครับ เป็นความรักที่แท้จริง ความรักที่คู่ควรที่รักเราในสิ่งที่เราเป็น เป็นเหมือนกับคนที่รักในแบบที่เราเป็นนะครับ ไม่ต้องไปนั่งแบบอยู่กับความรักที่ทำดีแทบตาย สุดท้ายเขาก็ทำร้ายเราอะไรเงี้ย เพราะคิดว่าเราดีเกินไปอ่ะ ฉันมาดูไพ่ใบต่อมาของชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมแล้วก็การแนะนำนะครับ ไพ่แนะนำก่อนเลย Wheel of Fortune หรือ The Wheel of the Year เข้ามากงล้อแห่งโชคชะตาครับ ไพ่ใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะหลุดพ้นจากเวรกรรม นี่คือไพ่ของการแนะนำนะ การปล่อยวาง ปล่อยเวร ปล่อยตามเวรตามกรรม การหลุดพ้นจากเวรกรรมนะครับ แต่เขาอยากให้คุณกลับไปในวันที่คุณเนี่ยหลุดพ้นในวันที่คุณเดินออกมา แต่ Wheel of Fortune หมายความว่าใครเลิกราคนรักไปไม่เกินหกเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ย เขาจะกลับมานะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า คุณกลับไปได้ไหม เนี่ยไพ่ใบนี้บอกแบบนี้เลยนะ คุณกลับไปหาเขาได้หรือเปล่า เขาอยากให้คุณกลับไปนะครับ ผมขอทำนายแบบนี้เลย เพราะผู้ชายคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งที่คุณรัก คุณใช้เวลาร่วมกันมาเนี่ย มันเหมือนกับพระอาทิตย์อะ เขาคิดว่าแสงสว่างหรือการกลับมาคืนดีกันเนี่ย มันจะกลับมาได้เสมอ หรือกลับมารักคุณได้เสมอนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Two of Pentacles ครับ หรือไพ่สองเหรียญ ทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์ตอนนี้เขาอาจจะมีการเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นนะครับ หรือมีการที่เหมือนกับมองว่าคุณเนี่ยยังไงก็ไม่ไปจากเขาหรอก เขาคิดว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนที่รักนะครับ แต่เขาอาจจะเหมือนกับมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง หรืออยู่ในความรักที่เดี๋ยวนี้เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ความไม่ชัดเจน ความไม่ ความไม่ชัดเจนกันนะครับ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันก็มีนะ ฉัน Two of Pentacles ขอตอบแบบนี้ว่าคนคนนี้เหมือนแบบจะรักก็ไม่รักอะ จะทิ้งก็ไม่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แต่เหมือนกับมองเราเป็นแฟนคบกัน แต่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ on on off off อย่างเงี้ยเลย พอมีคนอื่นเข้ามาก็เปลี่ยนไป หรือพอไม่ดีหรือทะเลาะกันเนี่ยก็ทิ้งเราไป แต่พอสุดท้ายเนี่ยก็กลับมารักกลับมาคิดถึงกลับมาต้องการคุณ กลับมาติดต่อกลับมาแคร์คุณ และไพ่สองเหรียญหมายความว่าเขาเองเนี่ยก็ยังเห็นคุณมีค่านะถึงถือเหรียญไว้ในมือ ผมเลยทำนายว่าชาวราศีกันย์หลายท่านคนรักของคุณเนี่ยเขายังเห็นสิ่งดีเขายังเอาแน่เอานอนไม่ได้เขายังลังเลกับคุณอยู่เลยเขายังอยากให้คุณกลับไปอยู่เลยครับตอนที่เขาเนี่ยเสียคุณไปหรือเขาเองกลัวจะเสียคุณไปด้วยซ้ำเพราะเขารู้ทีหลังว่าคุณคือสิ่งที่มีค่าแต่อาจจะยังไม่แน่ใจตัวเองว่าคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหนแต่สุดท้ายเนี่ยเขาจะรู้ครับว่านี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเขานั่นเอง ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่เจ็ดดาบครับเขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรที่ลับหลังการโกหกหลอกลวงการนอกใจหรือการทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณทั้งที่คุณไว้ใจเขาหรือเชื่อใจเขาอะนะครับฉันไพ่เจ็ดดาบขอตอบแบบนี้กันว่าคนที่ทำร้ายคุณเนี่ยกลับมาอยากให้คุณกลับไปกลับมานั่งแอบมองแอบส่งแอบกลับมาหาคุณที่บ้านแอบกลับมาแอบมองคุณแอบกลับมาหาคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยแล้วไพ่เจ็ดดาบขอตอบแบบนี้กันว่าเขาก็เจ็บนะเขาก็เสียใจนะที่ต้องสูญเสียคุณไปอ่ะเขาจะกลับมาเจ็บทีหลังกลับมาเสียใจทีหลังกลับมารู้สึกผิดทีหลังกลับมารู้สึกถึงการมีค่ากลับมาคิดถึงคุณทีหลังเลยนะไม่ว่านานแค่ไหนก็ตามผมขอตอบแบบนี้เลยว่าความรักของคุณคือ The Hermit คือหัวใจที่มีคุณค่านะครับคือความรักที่มันยิ่งใหญ่มั่นคงนั่นเอง ฉะนั้นเกิดใครเลิกลาคนรักไปขอตอบแบบนี้ว่าเขาจะกลับมาบ้านเขาจะกลับมารักคุณ แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยกลับไปได้ไหมนะครับคุณอยากคุณกลับไปได้หรือเปล่าเขาอยากคุณกลับไปอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ฉันไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมว่า Blue Beard White ครับนั่นคือการแนะนำว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีมานานถูกขังไว้ในความเจ็บปวดมานานเนี่ยเราอย่าอยู่กับความเจ็บปวดอย่าทนอยู่ความเสียใจเลยเพราะเราเป็นเหมือนกับคนที่เป็นตัวจริงเป็นภรรยานะครับเราเป็นคนที่มีครอบครัวกับเขาหรือเราควรจะหาคนที่เป็นคู่ชีวิตของเราไม่ใช่คนที่ทำร้ายเราจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งหรือวันนี้รักเราพอมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางก็ทิ้งเราไปนั่นเองจงอยู่เป็นตัวจริงไม่ใช่อยู่เป็นตัวเลือกเหมือนกับที่เขาลังเลถ้าเกิดเขาต้องเลแบบนี้ นะครับนอกใจเราต้องไปเลือกระหว่างคนอื่นต้องไปเลือกคนอื่นหรือว่าต้องเลือกเราเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องเลือกเราเลยนะครับบอกเขาแบบนี้ไปเลยก็ได้เพราะเราเป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวเลือก ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ